สวัสดีครับ มาพรีวิวเกมพรีเมียร์ลีกในเย็นวันนี้ โอ้เตะเร็วบ้างนะฮะหกโมงครึ่งนะครับ อาร์เซนอลจะไปเยือนเอเวอร์ตันที่สนามกูดิสันพาร์คนะครับ เป็นเกมพรีเมียร์ลีกที่แหมตอนนี้ก็ ใกล้จะจบฤดูกาลแล้วนะครับ เหลือเพียงแค่ แปด เกมสุดท้ายเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูภาพรวมความพร้อมเสร็จตัวจริงกันหน่อย แล้วก็จุดที่น่าสนใจนะครับ ก่อนที่จะไปชมเกมวันนี้กันในช่วงเย็นนะครับหกโมงครึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูการจัดตัวผู้เล่นกันหน่อยว่ามีโอกาสจะจัดวางแบบไหนนะครับ โดยเฉพาะแนวรับเนี่ยนะครับ แล้วก็การเตรียมความพร้อมก่อนจะเจอเรอัลมาดริดในวันที่ แปด เมษายนด้วยนะครับ ก็ให้ติดตามการฝากผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะครับ Westlake ยางที่สนับสนุนสโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการ เมื่อวานนี้เนี่ยเพจอย่างเป็นทางการของสโมสรอาร์เซนอลเพิ่งจะลงคลิปอาร์เซนอลกับ Westlake ไปนะครับ เป็นเอานักเตะมาทำกิจกรรมนะ กับยาง Westlake ไปดูกันได้สนุกสนานทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น confirm ได้ว่าสนับสนุนของแท้ของจริงนะครับ แล้วก็ใครอยากจะใช้ยาง Westlake ตัวแทนจำหน่าย เจ็ดร้อย แห่งทั่วประเทศที่ Fit Auto ปั๊มปตทเกินกว่า เก้าสิบ แห่งหาง่ายครับ ผมว่าหลายคนจำได้ละ เอาเป็นว่าถ้าใครจะเปลี่ยนยางไม่ว่าใช้รถยนต์รุ่นไหน ลอง search Westlake ดูครับ มีรุ่นที่เหมาะกับคุณแน่นอน แล้วก็ราคาดีมากๆที่สำคัญเหมือนกับได้สนับสนุนสโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลด้วย ราคาดีจริง รีวิวเยี่ยม ผมย้ำแบบนี้แล้วกัน แล้วก็ยอดขายอันดับ แปด ของโลก รวมถึงบาดบวมแตกตามเปลี่ยนยางฟรีใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ อ่ะ แล้วก็คนที่ต้องการซื้อเสื้อนะฮะแหมตัวที่ขึ้นอยู่เนี่ยนะฮะ นี่นี่เอาให้ดูหน่อย นี่นะครับ ซี โอ วาย จี นะครับ ปิดพรุ่งนี้แล้วนะครับ หก เมษายน เที่ยงคืนปิดแล้วนะครับ กับการ pre-order นะครับ เพื่อจะทำให้ทุกคนได้ใส่กันภายในเดือนนี้ ตารางไซส์ผมเอาให้ดูหน่อยนะฮะ มีตั้งแต่ไซส์ สอง เอส จนถึง ห้า เอ็กซ์ แอล นะครับ มีด้านหน้าด้านหลังแบบนี้เลย Red and White Blood มีเขียนด้านหลังด้วยนะครับ ตรงกลางเนี่ยคือรอบอกนะครับ แล้วก็อันที่สามเนี่ยคือความยาวนะ จะได้ตัดสินใจกันถูกนะครับ ใครที่จะสั่งเนี่ยมีลิงก์ ไลน์ นะครับ เข้าไปได้ที่เพจ Facebook Got Gooner ผมปักหมุดไว้อยู่สำหรับลิงก์สำหรับการสั่งเสื้อนะครับ หรือถ้าสั่งไม่ถูก inbox มาได้นะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ ว่าต้องสั่งยังไง หกร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะ แต่ว่าถ้า สาม เอ็กซ์ แอล ขึ้นไปเนี่ย บวกเพิ่มอีก ห้าสิบ บาทเท่านั้น รวมส่งทั่วประเทศนะครับผม โอเค เข้าเรื่องกันนะครับกับ การพรีวิวก่อนเกมนะครับ วันนี้วันนี้พรีวิวลง เจ็ดโมงเช้าเนี่ย โอ้โห หกโมงครึ่งเตะเร็วมาก <laughs> ไม่คุ้นเลยแต่ดีครับ เผื่อเผื่อได้ไม่ต้องนอนดึกกันมากนะครับ ภาพรวมความพร้อม กับผลงานก่อนแล้วกันนะ อาร์เซนอลเกมล่าสุดก็ได้บูคาโยซาก้ากลับมานะครับ แล้วก็เปิดบ้านชนะฟูลแลมไป สอง ประตูต่อหนึ่ง เป็นการชนะฟูลแลมครั้งแรกในรอบ สอง ปีนะครับ เท่ากับว่า หก เกมหลังสุดทุกรายการเนี่ย อาร์เซนอลไม่แพ้ใครเลยนะครับ แต่ว่า ชนะกับเสมอเท่ากัน ชนะ สาม แล้วก็เสมอ สาม นะครับ ครั้งล่าสุดที่แพ้คือเกมแพ้เวสต์แฮม ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นู่นเลยนะครับ ในขณะที่ฝั่งเอเวอร์ตันนะครับของเดวิดมอยส์โอ้โหตั้งแต่เข้ามานี่ลอยลำสบายครับกับการรอดตกชั้นนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเสมอมาสี่นัดติดก่อนที่เกมล่าสุดเนี่ยจะมาแพ้ลิเวอร์พูลนะครับในเกมที่แอนฟิลด์นะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งจากประตูของดิโอโก้โชต้านะเออแต่ทีมของมอยเนี่ยต้องบอกว่าระยะหลังเป็นทีมที่แพ้ยากนะครับเอเวอร์ตันในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก่อนที่มาแพ้ลิเวอร์พูลเนี่ยหกนัดชนะหนึ่งก็จริงแต่เสมอไปถึงห้าเกมอ่าคือเหนียวอ่ะอ่าว่ากันแบบนั้นนะครับแล้วก็สถานการณ์ค่อนข้างดีมากๆเลยตั้งแต่เดวิดมอยส์เข้ามานะครับเดี๋ยวมาดูสถานการณ์ให้ดูให้เห็นภาพชัดๆกันหน่อยนะครับเริ่มที่เรากันก่อน เหลือแปดนัดสุดท้ายตามหลังลิเวอร์พูลสิบสองคะแนนก็ประคองจบอันดับนี้นะครับเพราะว่าโอกาสกับช่วงที่เหลือนี่ก็ต้องบอกว่ายากจริงๆนะครับแต่ว่าต้องทำอันดับให้ดีที่สุดครับลิเวอร์พูลมีเจ็ดสิบสามเรามีหกสิบเอ็ดนะครับจากสามสิบคะแนนจากสามสิบเกมนะครับขออภัย แล้วก็นำหน้าฟอเรสต์อยู่สี่แต้มผมว่าสำคัญคือต้องฉีกฟอเรสต์ให้ได้มากที่สุดนี่แหละ ส่วนฝั่งของผู้มาเยือนอย่างเอเวอร์ตันอย่างที่บอกไปร้อยล้ำนะครับสามสิบนัดมีสามสิบสี่แต้มเนี่ยห่างจากอันดับสิบแปดซึ่งเป็นโซนแดงนะครับอย่างอิปสวิชทาวน์เนี่ยสิบสี่คะแนนครับในขณะที่เหลือโปรแกรมอยู่แปดเกมนะครับนะแต่พวกเขาก็คงอยากจะการันตีรอดตกชั้นให้เร็วที่สุดแบบนั้นละกันนะฮะดูบทสัมภาษณ์ก่อนเกมหน่อยอีกหนึ่งอาจารย์ของมิเกลเตต้านะครับอาเตต้าบอกโหทั้ง การเจอกับทีมเก่าทั้งการ เจอกับเดวิดมอยส์เนี่ยมันก็ทำให้เกมนี้พิเศษครับเขาบอกว่า เขามีประวัติศาสตร์ร่วมกัน กับทั้งเอเวอร์ตันและอาร์เซนอลเยอะมากๆแล้วก็มีเรื่องราวส่วนตัว อยู่ในนั้นด้วยมันก็เลยเป็นเรื่องราวที่สวยงามนะครับกับผู้จัดการทีมอย่างเดวิดมอยส์ที่เพิ่งกลับมาทำผลงานได้ดีมากๆนะครับเขามีความสุขสำหรับสโมสรและก็สำหรับเดวิดมอยส์ด้วยนะที่เอเวอร์ตันตอนนี้ดีขึ้นนะครับแล้วก็การกลับไป คุมทีมที่กูดิสันพาร์คครั้งที่สองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เดวิดมอยส์ทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมมากจริงๆนะครับในความคิดของอาร์เตต้าบอกว่ามอยส์เป็นคนที่พาสโมสรไปสู่อีกระดับนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังอยู่ในเส้นทางที่ทำมันอีกครั้งเออแล้วก็ซีซั่นหน้าเอเวอร์ตันจะย้ายอยู่สนามใหม่ก็คิดว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากจริงๆนะครับนะชมยับยับตามสไตล์นะฮะ <laughs> ชมยับยับแล้วก็การไปเยือนกูดิสันพาร์คแบบ รอบสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่พิเศษมากจริงๆนะครับอืม นั่นคือมุมมองเขาเพราะว่าซีซั่นหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่มีการเปลี่ยนสนามแล้วนะครับแล้วก็ภาพรวมการเจอเอเวอร์ตันมองยังไงก็บอกว่า อืม เขาบอกว่าแน่นอนว่าก็เป็นเกมที่ไม่ง่ายนะครับเกมแรกเนี่ยทำให้ทีมมีปัญหากับการเล่นเกมที่แตกต่างนะครับเพราะทุกครั้งมันมีความท้าทายอยู่แล้วในเกมพรีเมียร์ลีกว่าจะสามารถพาเกมในทิศทางแบบไหนนะครับแล้วก็ทีมต้องตัดใจอย่างถูกต้องโดยเฉพาะในกรอบเขตโทษให้ดีขึ้นถ้าเทียบจากเกมนัดแรกนั่นเองนะครับ ส่วนฝั่งของเดวิดมอยส์หน่อยนะฮะแหมผู้เป็นอาจารย์ของคุณมิเกลนะฮะอืม เดวิดมอยส์ก็พูดว่าโอ้เขา ค่อนข้าง ตั้งตารอเลยครับที่จะดูว่าเอ่อ ทีมจะอยู่ในระดับไหนนะกับการที่จะเจอกับอาร์เซนอลที่เป็นบททดสอบสำคัญเลยครับ ทีมกำลังโชว์ผลงานได้ดีแล้วก็แหมเล่นกับลิเวอร์พูลได้อย่างสูสีนะเขามองอย่างนั้นในเกมที่แอนฟิลด์นะครับ แล้วก็ภาพรวมตอนนี้เนี่ย ถ้าในแง่ทฤษฎีมันก็ยังไม่ปลอดภัยดังนั้นก็ต้องทำผลงานให้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับเกมนี้ยังเป็นเกมที่ไม่ง่าย แล้วก็กับโซนตกชั้นเนี่ย เราต้องทำเขาต้องทำให้ในทางทฤษฎีก็รอดด้วยแล้วก็มีหลายเกมต้องเล่นคือต้องโฟกัสอยู่นะแม้จะนำสิบสี่แต้มนะครับ แล้วก็ต้องมีสมาธิกับการรักษาสมาธินักเตะให้ดีกับเกมสำคัญแบบนี้แล้วก็รักษาสภาพจิตใจด้วยเพราะว่าไม่ใช่ว่าลอยลำแล้วปล่อยสบายๆไปเลยแต่เอาจนกว่าทางทฤษฎีมันจะจบด้วยนะครับแบบนั้นนั่นคือมุมมองของมอยส์นะ ขยับมาดูความพร้อมผมว่าทุกคนทราบดีข่าวร้ายนะครับแฮมสตริงอีกคนนึงนะปีนี้โอ้โห กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับกราเบรียลมาร์กเยสสโมสรยังต้องผ่าตัดฤดูกาลนี้เล่นไม่ได้ตลอดช่วงที่เหลือแน่นอนแล้วนะครับก็เป็นตัวเจ็บเพิ่ม นอกเหนือจากคายฮาแวสทาเกโรโทมิยาสึกราเบรียลเชซุสนะครับรวมถึงริคาโดคาลาฟิโอรีที่เกมนี้ก็คาดว่ามีโอกาสที่จะไม่ทันด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าอาร์เตต้ายืนยันว่ายังไม่ฟิตนะอืมแต่ว่าส่วน เบนไวท์กับเจอเรนทิมเบอร์เนี่ยไอเราขอดูวันนี้ก่อนว่าเป็นยังไงอืมว่า แต่ว่ามีความพร้อมไหมกับการเจอมีโอกาสจะฟิตในเกมเจอเอเวอร์ตันไหมไอต้ามีโอกาสนะสำหรับเบนไวท์และทิมเบอร์ไม่เหมือนคาราฟิโอรีที่ไม่ทันแน่ๆนะครับส่วนฝั่งของเอเวอร์ตันเนี่ยก็มีข่าวดีก็คือดไวท์แม็กนิวเนี่ยกลับมาซ้อมได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสจะกลับมามีชื่อ ช่วยทีมได้นะครับหรือมีโอกาสลงสนามได้เลยหลังจากหายไปสี่เดือนจากอาการบาดเจ็บที่เข่านะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยที่ขาดอยู่ก็คือออเรลมองกาล่านะครับส่วนโดมินิกคาเวิร์ตเลวินเนี่ย ยังไม่พร้อมนะครับสองคนนี้ที่เหลือเนี่ยมีตัวเลือกให้เดวิดมอยหยิบจับใช้งานอย่างเต็มที่เลยพอสมควรก็ขาดเฉพาะ สองสาม คนที่ว่าไปนั่นเองนะครับมาดูเรื่องของลาเซตตัวจริงกันหน่อยนะครับว่าจะออกมาเป็นลักษณะไหนนะครับ ฝั่งเจ้าถิ่นก่อนแล้วกันนะอ่าวันนี้นะครับเจ้าถิ่นประตูจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับแนวรับจากขวาไปซ้ายเจคโอไบรอันนะครับ เจมส์ทาคอฟสกี้จารัดแบรนเวตนะครับแล้วก็วิตาลีไมโคเลนโกนะครับคู่กลางเป็นเจมส์การ์เนอร์จับคู่กับอีดิซ่ากานาเกนะครับแนวรุกมีคาร์ลอสอัลคาราสอับดุลไลดูกูเร่แล้วก็แจ็คแฮร์ริสันส่วนหน้าเป้าเป็นเบโต้นะครับในขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยถ้าทิมเบอร์กับไว้ไม่พร้อมเลยเนี่ยก็มีเชื่อว่าจะมีโอกาสเห็นปาเต้เล่นแบ็คขวานะประตูรายาแบ็คซ้ายเป็นมาริอุสเกลลี่เซนเตอร์ยากุบคิวิออกับวิลเลียมซาลิบากลางก็อาจจะใส่จอร์จินโยมาเล่นร่วมกับไรซ์แล้วก็โอเดกาส่วนด้านบนมีมาเตลี่เมริโนแล้วก็บูคาโยซาก้านะครับแต่ใจผมเนี่ยแอบอยากให้ยังพักซาก้านะเออเพราะว่า อยากให้ซาก้าเต็มที่เลยในเกมเจอกับเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็ขออภัยในเกมเจอเรอัลมาดริดนะครับ หรือถ้าเป็นตัวจริงก็จบให้เร็วสักนาทีหกสิบก็เอาไปเก็บได้นะครับนี่คือภาพรวม เอ่อเสียตัวจริงนะครับแต่ยังแอบลุ้นให้ทิมเบอร์หรือเบนไวท์กลับมานะเออหลังจะได้สมดุลมากขึ้นแต่ว่าเกมนี้ก็ต้องประคับประคองไปก่อนถ้าทิมเบอร์กับไวท์ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาร์เตต้าคงยังไม่ส่งเพื่อให้พร้อมที่สุดกับเกมเจอเรอัลมาดริดนะครับก็ภาพรวมประมาณนี้ส่วน คิว วี อาร์ ก็จะได้พิสูจน์ดูอีกหนึ่งเกมว่าไหวไหมนะฮะถ้าไม่ไหวก็คงจะต้องเลือกคนอื่นนะครับซึ่งถ้าฟอร์มแบบเดิมในเกมเรอัลมาดริดก็คงจะต้องเลือกคนอื่นอันนี้ภาพรวมกว้างๆแล้วกันก็ยังถือว่าเป็นชุดหลักอยู่นะครับไม่ได้ rotation มากมายนักปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์มากกว่าถ้าเป็นไปตามที่ WhoScored นั้นคาดการออกมานะครับ นั่นคือเรื่องของ เซตตัวจริงนะครับก็พอเห็นภาพไปพอสมควรนะครับมาดูเอเวอร์ตันหน่อยนะครับว่าโอ้เขาเป็นทีมประมาณไหนบ้างกับสถานการณ์ณปัจจุบันโอ้ทำไมเดวิดมอยส์เข้ามาแล้ว ตายยากเออนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็มีบทวิเคราะห์จากคุณอาเดนคลาร์กนะครับ ทางเว็บไซต์สโมสรอาร์เซนอลมอยส์เนี่ยเข้ามาทำให้ทีมเชื่อมั่นว่ายังสามารถ สู้กับทีมไหนก็ได้ในดิวิชั่นนี้เออนะครับมีช่วงเวลาก่อนหน้านี้พวกเขาไม่แพ้ใครเก้าเกมติดต่อกันเลยนะในลีกนะครับก่อนจะมาแพ้ลิเวอร์พูลนะครับเป็นทีมที่แพ้ยากอ่าข้อแรกเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญคือ เอเวอร์ตันเนี่ยมักจะ เล่นได้ดีในช่วงเวลา ที่จำเป็นแบบเนี้ยคือมอยทำให้เอ้ยคุณสู้ได้ทุกทีมเหมือนบทสัมภาษณ์เลย เออเหมือนบทสัมภาษณ์เลยแล้วที่สำคัญก็คือเล่นแบบเหนียวแน่นมากขึ้นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่ ค่อนข้างเน้นความรัดกุมอืมครองบอลแค่ สี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เองคือไม่ครองบอลเยอะเน้นรับจังหวะฉาบฉวยจังหวะโต้ตอบครองบอลน้อยที่สุดอันดับสองในลีกอะว่ากันง่ายๆดังนั้นภาพที่เห็นคืออาร์เซนอลจะครองบอลอยู่แล้วนะครับถ้าเคลื่อนที่ได้ดีความเร็วในการส่งบอลเพื่อจะเปิดโซนเนี่ยสำคัญมากๆนะครับแนวรับของเอเวอร์ตันค่อนข้างแข็งแกร่งนะใช้คำนี้แล้วกันแล้วก็เขายืนอย่างน้อยคุณเห็นหกคนแน่ๆแผง back four คู่กองกลางเพราะฉะนั้นเขาเน้นความรัดกุมและเน้นกับจังหวะฉาบฉวยอืมนะครับคนที่ต้องระวังก็อาจจะต้องเป็นเบโต้นะครับห้านัดหลังสุดที่กูดิสันพาร์คได้ยิงห้าลูกนะครับนะก็ รัดกุมฉาบฉวยแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับทีมได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น เกมนี้จะมาต่อบอลต้องมีจังหวะคาดไม่ถึงเยอะๆในการเปิดพื้นที่สุดท้ายของเอเวอร์ตันถ้าอยากผู้ชนะนะครับส่วนตัวที่เด็ดเนี่ยผมว่าผมอยากเห็นกาเบรียลมาเตลี่ร่างทองสักเกมเจอเรอัลมาดริดจะได้มั่นใจนะผมมองแบบนั้นนะแล้วก็แบ็คขวาถ้าเป็นเจคโอไบรอันก็อาจจะไม่ใช่คนที่ประสบการณ์สูงสุดอ่ะเออถ้ามาเตลี่เล่นอย่างมั่นใจจากเกมฟูลแลมเนี่ยผมว่ามาเตลี่จะเป็นตัวอันตรายได้เพราะฝั่งซ้ายเนี่ยมีตัว support อยู่แล้วเดแคลนไรซ์มาลุสเกลลี่นะเออแล้วก็มิเกลเมริโน่จริงๆหลังๆเนี่ยก็หาพื้นที่ว่างในการจบสกอร์ได้ดีก็เป็นตัวที่น่าสนใจ ถ้าเอาซาก้าเล่นเป็นตัวจริงก็จะหลากหลายนะครับแต่ว่าถ้าไม่ใช่เป็นตัวจริงก็อาจจะต้องมีอาวาเนรี่ลงไปหมุนก่อนผมอยากให้เป็นอย่างนั้นนะ ก็ยังดีพอแต่ผมอยากเห็นฝั่งซ้าย รักษาผลงานได้ต่อเนื่องถ้ามาเตลี่มั่นใจก่อนเจอเรอัลมาดริดเนี่ยมาตี้ซาก้ามันมันดูดีทีเดียวนะครับกับภาพรวมที่เราพอจะพูดถึงได้นั่นเองนะก็อยากเห็นความมั่นใจสานต่อจากเกมที่เขาเป็น Man of the Match นั่นแหละในนัดล่าสุดนะครับ ดูสถิติการเจอกันหน่อยครับเกมแรกก็อย่างที่อาร์เตต้าบอกไปเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะเออนะครับ เสมอ ศูนย์ศูนย์ ในการเจอเอเวอร์ตันนะครับไม่สามารถ ชนะได้ในเกมที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับแต่ว่าเกมที่กูดิสันพาร์คครั้งล่าสุดซีซั่นที่แล้วเขาบุกชนะได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับถ้านับย้อนเกมที่กูดิสันพาร์คเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า ห้านัด หลังสุดเนี่ยเราชนะนัดเดียวคือก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหเราไม่ชนะที่กูดิสันพาร์คห้าฤดูกาล เอ่อก่อนที่จะกลับมาชนะได้เมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับเป็นสนามที่เรามาเล่นแล้วยังไม่ค่อยง่ายเออแต่ว่าถ้าภาพรวม ใน ทั้งเหย้าทั้งเยือนเนี่ยอาร์เซนอลไม่แพ้เอเวอร์ตันมาสี่นัดชนะสามเสมอหนึ่งนะครับอืมเป็นภาพรวมแบบนั้นสถิติตอนหลังเนี่ยดีขึ้นอืมแล้วก็ ซีซั่นที่แล้วก็ทลายกำแพงของกูดิสันพาร์คที่เคยมีปัญหาได้นะครับจากประตูชัยของเรอันโดทอสซานั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเกมที่ก็ยังสำคัญอยู่ในการรักษาอันดับก่อนอ่าหรืออย่างน้อยถ้าจะลุ้นปาฏิหาริย์ก็ต้องชนะไว้นะครับแล้วก็เรียกความมั่นใจให้ชนะสามเกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งหน่อย <laughs> เพราะว่าฤดูกาลนี้เนี่ยในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยอาร์เซนอลชนะเยอะสุดก็คือสามนัดติดต่อกันนะถ้านัดนี้ชนะก็จะเป็นชัยชนะติดต่อกันเยอะที่สุดเอ่อเทียบเท่ากับก่อนหน้านี้น่าจะมีสามครั้งแล้วก็จะมีโอกาสชนะสี่นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกในสัปดาห์หน้าที่เจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็ต้องการความมั่นใจและก็ที่สำคัญที่สุดนอกเหนือจากผลการแข่งขันคือยังมีคนเจ็บนะครับผมก็มองว่าเป็นเกมที่ไม่ง่ายนะเอเวอร์ตันเล่นในบ้านเหนียวแน่นด้วยนะครับและเป็นสไตล์ที่เราไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเราได้ประตูเร็วเราจะเล่นง่ายเกมนี้นะครับแล้วที่สำคัญคืออย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับหวังว่ามาเตลี่จะเป็นทีเด็ดนะแล้วก็อยากเห็นเกมฝั่งซ้ายขึ้นมาแบกทีมบ้างมาตี้ไรส์มาลุสเกลลี่เนี่ยผมว่าถ้ามาตี้เล่นแบบเกมที่แล้วน่าจะมีโอกาสเป็น key man ได้เลยในการเล่นงานเอเวอร์ตันนะเพราะว่าความเร็วของเขาช่วยได้เอเวอร์ ไรส์สเกลลี่ support ได้และเมริโนหาที่ว่างดีด้านในแล้ววานเนรี่ผมว่าเล่นด้านขวาไม่น่าเกลียดอยู่แล้วถ้ามีโอเดกาช่วยแบบนี้มันจะหลากหลายขึ้นแล้วก็มีโอกาสจะเปิดพื้นที่ในแนวรับของเอเวอร์ตันได้มากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับถ้าได้สามคะแนนเกมนี้ก็สร้างความมั่นใจที่ดีก่อนที่จะเจอกับเรอัลมาดริดในวันที่แปดเมษายนนะครับซึ่งเป็นวันอังคารเราจะเล่นในบ้านก่อนกับการเจอเรอัลมาดริดเพราะฉะนั้นเราต้องการชัยชนะถ้าหวังจะมีโอกาสเข้ารอบเพราะฉะนั้นโมเมนตัมก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับอ่ะแต่ละคนมองยังไงเกมวันนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับยังไงฝาก Westlake ด้วยนะครับยางที่สนับสนุนสโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการไม่ผิดหวังแน่นอนครับทั้งเรื่องรีวิวก็ยอดเยี่ยมราคาก็ยอดเยี่ยมสำหรับยางรถยนต์นะครับฝากไว้ด้วยนะครับติดระดับ top สิบของโลกแล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหาไม่ยากเลยที่ Fit Auto มีโปรโมชั่นสำหรับบัตรเครดิตนะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนแบบสบายๆด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันส่วนใครที่อยากได้เสื้อตัวที่ผมใส่อยู่ก็นี่นะครับดูไซส์ไปก่อน แล้วก็ผมจะมีโพสต์ปักหมุดอยู่มันจะมีลิงก์ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนหลอกนะเอาลิงก์ในในโพสต์นะเพราะว่าผมเห็นมีมีบางคนเขามาเม้นเพื่อให้ add เข้าไปเนี่ยไม่ใช่นะครับเราไม่มีจำหน่ายผ่านที่อื่นเลยผ่านผมอย่างเดียวนะครับกดที่ลิงก์ในโพสต์เข้าไปแล้วก็ แล้วก็เข้าไปจับจองหกร้อยเก้าสิบรวมส่งถ้า สอง เอ็กซ์ แอล ก็ บวกห้าสิบบาทรวมส่งเหมือนกันนะครับแล้วก็ปิดรับพรุ่งนี้เที่ยงคืนนะครับหกเมษายนเที่ยงคืนปิดรับนะครับก่อนที่จะส่งให้ทุกคนใส่ให้ได้ภายในเดือนเมษายนนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยหรือว่าใครหาลิงก์หาช่องทางไม่ถูกก็ inbox มาได้เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะครับประมาณนี้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์หลังเกมก็วันนี้เจอเร็วประมาณก่อนสองทุ่มครึ่งก็มาเจอกันได้นะครับกับ หลังเกมที่อาร์เซนอลเจอเอเวอร์ตันวันนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับอาร์เซนอลจงเจริญสวัสดีครับ